เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใหญ่ความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
เมื่อมองไกลไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคง
ความภาคภูมิใจก็คือ
อยู่ที่เดิมให้พบเจอ
การที่ได้มีวิชาชีพเป็น แม่พิมพ์ของชาติ ได้เป็นครูผู้สร้างคน
อยู่ตรงนี้ มองเห็นดาว
จากศิษย์ที่มีครูได้ปรับเปลี่ยนเป็นครูที่มีศิษย์
และดวงดาวคงมองเห็นเธอ
หลายต่อหลายครั้งที่ลูกศิษย์ที่จบการศึกษาไปแล้ว
อย่างน้อยเรา อยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน
ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยม ทุกคนต่างก็เล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิต
หวังว่าเธอคงสุขดี
เล่าถึง
อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ
ความดีงามของตนเอง ความสำเร็จ
ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียว
ที่เส้นทางชีวิต
ทุกวัน
แต่ละคนได้เลือกเอง เราก็มีความภาคภูมิใจ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว
ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่ง ในการผลักดัน ให้ลูกศิษย์ของเรา
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา
ได้เดินบนเส้นทางชีวิตที่งดงาม จนมาถึงวันนี้วันเกษียณอายุราชการ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา
ผลงานรางวัล ความสำเร็จและความสุขของ ลูกศิษย์ที่ได้รับ เป็นการสร้างค่าความเชื่อมั่น แสดงถึงการที่เราได้เป็นครูผู้สร้างคน สมศักดิ์ศรีคำว่าข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน
หวังว่าเธอคงสุขดี
ทุกครั้งที่มองย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มรับราชการครู
อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ
จากคนที่ไม่เคยคิดไม่เคยศรัทธาที่จะเป็นครู
ฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน
ถึงวันนี้ สิ่งเหล่านั้นความรู้สึกเหล่านั้นเปลี่ยนไปเป็นความภาคภูมิใจ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต
และก็ สามารถยิ้มกับตัวเองได้ทุกครั้ง ครูในยุคนี้ มันก็จะมีปัญหาซับซ้อน ตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม ความเป็นครูสอนให้เราพบว่า เราไม่ได้เป็นแค่ครู เราเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ให้กับนักเรียน บางครั้งเราก็เป็นทั้งเพื่อนให้กับนักเรียน ในความเป็นผู้บริหาร เราก็จะพบว่า เราจะต้องมี ลูกน้อง มีคุณครูที่เราจะต้องดูแล เพื่อให้ให้เขาได้ทำงานอย่างมีความสุข สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา มันจึงเป็น สามสิบเจ็ด ปีแห่งความภาคภูมิใจ ที่ได้ประกอบอาชีพนี้ วันนี้น่าจะเป็นวันใกล้ๆสุดท้าย สถานีสุดท้ายของอาชีพราชการ ต้องขอบคุณ นักเรียน ขอบคุณ เพื่อนร่วมงาน ขอบคุณเพื่อนผู้บริหาร และผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ที่ทำให้ สามสิบเจ็ด ปีของความเป็นครูนี้ สมบูรณ์ ในตัวของมัน และก็ทำให้มีความสุขได้ไปจนถึงวันตาย ขอบคุณครับ
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ
หนูรักผอค่ะ หนูรักผอค่ะ
ขอบฟ้า
หนูรักผอค่ะ
กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้
หนูรักผอครับ
ต้นไม้
ครูคือประทีปส่องสว่างทางปัญญา
จะดูแล
ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นครูรับใช้แผ่นดิน
รักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
ค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะก็จะฝากครูแล้วก็ผู้บริหารน้องๆนะคะ เราจะทำงานจะทุกข์หรือสุขก็ตาม ขอให้เรารู้หน้าที่ หน้าที่เป็นครูปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มร้อย หน้าที่เป็นผู้บริหารปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มร้อย แล้วเราจะมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการเป็นข้าแผ่นดิน ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจ
ครูเป็นอาชีพที่สำคัญ เพราะครูเป็นสถาปนิกสังคม
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
ครูคือผู้จุดประทีปแห่งปัญญา
สารประโยชน์
ส่งเสริมพัฒนาเด็กในทุกวิถีทาง
และปวง
ภาคภูมิใจใน สี่สิบสอง ปีที่รับใช้แผ่นดิน
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
มีความภาคภูมิใจค่ะ ในการได้ปฏิบัติหน้าที่รับราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
สวมเครื่องแบบสมญาข้าราช
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์